ภัยพิบัติรุนแรงขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะ มีผลไปถึงเศรษฐกิจสังคม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
กบจูเนียร์ใครไม่ Change Climate Change ใครไม่ Change กบจูเนียร์ Change กบจูเนียร์พลังงานสะอาดที่จะหมุนโลกใบนี้ให้รวนน้อยลง กบจูเนียร์รวมพลังเด็กไทยวัย teen ระดับมัธยมศึกษา หรืออาชีวศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่า ร่วมเปลี่ยนโลกรวนใบนี้ด้วยคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน ห้า นาที ที่จะสื่อสารเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศ สู่การใช้พลังงานสะอาด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทย และเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกรวนใบนี้ กบจูเนียร์สื่อสารอะไร Energy Transition การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน สู่ Clean Energy for Life พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพลังงานธรรมชาติ แสงอาทิตย์ ขยะ และสิ่งเหลือใช้ที่เรียกว่าพลังงานชีวภาพและพลังงานชีวมวล เพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษให้กับโลกรวนใบนี้ โดยเชื่อมโยงกับแนวทางการพัฒนาพลังงานของประเทศ หรือ โฟร์ ดี วัน อี เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานที่จะช่วยโลกได้ เช่นยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นวัตกรรมการกักเก็บพลังงานหรือ อี เอส เอส ระบบกักเก็บพลังงาน รวมถึงบทบาทหน้าที่และภารกิจของกกพ.
ในแง่กกพเนี่ยเราคาดหวังที่อยากให้น้องๆได้เรียนรู้นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาด เพราะนี่คือพลังงานทางรอดของโลก แต่น้องได้มากไปกว่านั้น เชื่อมั่นว่าความรู้เหล่านี้ติดตัวน้องๆไปแน่ๆ สิ่งที่ได้มาจากมากกว่าความรู้ คือน้องๆได้ฝึกการแก้ปัญหา การเผชิญกับสิ่งท้าทายนะครับ สิ่งที่ไม่ได้คาดคิด ยิ่งมาต้องเจอกับโจทย์ที่ยาก ไม่ใช่โจทย์แค่เรื่องการผลิตอย่างเดียว แต่ต้องจอดโจทย์เรื่องงานวิชาการเรื่องความรู้อีก อันนี้คือสิ่งที่น้องได้ไปมากกว่าตัวรางวัล
เข้าร่วมกบจูเนียร์แล้วได้อะไร ความรู้ทั้งวิชาการและวิชาชีวิต ประสบการณ์นอกห้องเรียน มิตรภาพจากเด็กไทยทั่วประเทศ และรางวัล โครงการคนบันดาลไฟปี สาม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบรางวัลให้กับกิจกรรมกบจูเนียร์ใครไม่ Change Climate Change รวมมูลค่า เจ็ดแสน บาท รางวัลซุปเปอร์กบจูเนียร์เงินรางวัล เจ็ดหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัลและประกาศนียบัตร รางวัลรองชนะเลิศหรือ Best Creative รางวัลความคิดสร้างสรรค์ รางวัลยอดเยี่ยมด้านเนื้อหา Clean Energy for Climate Change พลังงานสะอาดลดผลกระทบจากภาวะโลกรวน รางวัลยอดเยี่ยมด้านเนื้อหา Innovative and Technology นวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงาน รางวัลยอดเยี่ยมด้านการผลิตสำหรับทักษะการเขียนบท การถ่ายภาพ ลำดับภาพ การใช้เทคนิคพิเศษ และพิธีกรหรือนักแสดง นอกจากนี้ยังมีรางวัล Popular Vote จากการเผยแพร่ผลงานรอบแรก รางวัลขวัญใจกรรมการ และรางวัลชมเชย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมทั้งหมดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนบันดาลไฟ ดอท โอ อาร์ จี Facebook Fanpage กบจูเนียร์และคนบันดาลไฟ ถึงเวลาแล้วที่เด็กไทยในนามกบจูเนียร์จะร่วมกันเปลี่ยน ร่วมกันเรียนรู้และสื่อสารเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและร่วมเปลี่ยนโลกรวนให้เป็นโลกแห่งพลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กบจูเนียร์ใครไม่ change Climate Change